เขามาไหว้
ให้สมความตั้งใจที่เพิ่นขอพรได้เนาะ
จ้ะ
แม่นบ่
คนรัตนะเนาะครับเนาะ
ก็ไหวเนาะ
เป็นแม่ค้าขายของอยู่ตลาดรัตนะ
อืม
ลูกสาวหายเป็นปีกว่าครับ
ลูกสาวหายบ่
แม่น
แล้วเป็นจั่งใดพ้อแล้วบ่บัดเทื่อนี้
แล้ว
เพิ่นมาขอพรลูกเลยลบมา
มาขออยู่นี่ติ อืมมา
ลูก
ขอบ่ได้เพราะ
ขอพร
กลับมาเลย
จ้าลบมาเอามาไหว้เมื่อวาน
อ๋อ
เพิ่นมาไหว้ว่าลูกสาวมาไหว้เลย
พาลูกสาวมาเลย
จ้ะมาไหว้
โอ้เพิ่น
เพิ่นมาขอว่า
ครับ
คิดเนาะลูกเนาะลูกหายติดต่อบ่ได้เป็นปีกว่า
ครับ ครับ
พอดีมาขอพรนำเพิ่นก็เลย
อืม
ลูกลบมา แบบ
แบบคนแบบบ่รู้ตัวเลย
ข้อย ก็ข้อยบ่เชื่อข้อยก็ต้องเชื่อแหละก็เขามาเองเนาะเราบ่ได้รู้เนาะเขามาเราก็เลยเออ
แม่นครับ อืม
โอ้แม่นคือเขาว่าตั่วว่าซี้เนาะ
ขอได้ดังใจอีหลี
จ้ะเพิ่นว่า
บ่ว่าสิเป็นขอในด้านโชคขอในด้านหน้าที่การงานขอ
จ้ะ จ้ะ
ในด้าน ที่เรียนจบอยากสอบครูสอบคันสอบทหารสอบตำรวจก็
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ส่วนหลายก็สิได้ประสบผลสำเร็จเนาะ
จ้ะ จ้ะ
มาขอเพิ่นเอาเนาะ
ครับ
จ้ะ
มาขอเอาเองมาขอเอาเองเด้อครับเด้อมาขอเอาเองเด้อ
สิได้
จ้ะขอเอาเองเลยค่ะ
มาเบิ่งเจ้าของเด้อพี่น้อง
อืม
มาเบิ่งเอาเจ้าของ
<chuckles>
เพิ่นมาขอให้มายังไงครับ
เบิ่งมาขอเอาเจ้าของแหละดวงผู้ใดเพิ่นอันนี้เพิ่นก็ได้แหละเนาะจ้าถือกับเพิ่นก็ได้
อืม ดวงถูกกับเพิ่นเนาะ ครับ
บ้าน
มาที่ไหนครับมาที่บ้านอะไรนะ
บ้านหนองผักบุ้ง
หนองผักบุ้ง
ตำบล
ตำบลแตนอำเภอศรีขอจังหวัดสุรินทร์
จ้ะอ๋อ
ครับ
จ้า
มาหาคุณแม่อะไรนะ
จ้ะ
มาหาคุณแม่อะไรนะแม่มาหาคุณแม่
แม่สำริดจันหอม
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 จ้า
ครับ
จ้า
เป็นเจ้าของ
เป็นเจ้าของเพิ่นนี่ล่ะ
งัว ออกลูกเป็นช้าง
จ้า
เจ้าของสถานที่
เจ้าของสถานที่
เจ้าของสถานที่เนาะ
จ้า
นะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับผู้ที่มา
จ้า ขอบคุณหลายๆเด้อเพิ่นที่มาบริจาคอัน
ครับ การ
เฮ็ดไอ้มุงหลังคาให้บ่อนสร้างแล้วก็
อา ครับแล้วก็ห้องน้ำนำเนาะ
ห้องน้ำนำเพิ่นผู้บริจาคมาก็ว่าสิเฮ็ดไอ้สิก่อบล็อกขึ้นก็พ่อบ้านบ่ทันว่างก็แก้ปัญหาจั่งซี้ก่อน
ครับ แค่เคลียร์ปัญหาก่อนพอได้ให้ได้เข้าก่อน
จ้าเดี๋ยวก็สิเฮ็ดแหละว่าซี้นะ
ครับผม
ค่างัวแหน่ค่าหยังแหน่ก็แม่นบ่ล่ะผู้เดียว
ครับ ครับ ครับ
สร้างตัวเอง
สร้างตัวเอง <chuckles> งัวก็หลายเบิ่งติล่ะ
<laughs> งัวหลายแรง
โอ
ส้ร้างตัวเองแล้วก็ได้ลุงแหละซอยนั่น
ย ครับ
ลุงผู้หนึ่งซอย
ลุงซอย
อือ
ซอยสร้างศาลประกำ
พี่อ้ายเลามาซอยจ้า
นี่ก็เป็นสวนเป็น
จ้า
อันนี้เนาะเป็นคอกงัวเนาะ
จ้ะ จ้าเป็นคอกงัว
มักแล้วบ่ครับเลขงวดนี้มักยัง
ยังบ่ทันเห็นหยังเลย
ยังบ่ถึงยังเลย
ให้เพิ่นเบิ่งเอาเองเพิ่นแหละ
อ๋อ
<laughs> เออเดี๋ยวสิว่าตัวอีกบ่หารบอกดอกย้านมันอันนี้เนาะให้เพิ่นเบิ่งเอาเองเพิ่นได้เองเพิ่น
แต่เพิ่นบอกว่าเลขฝาโลงยังบ่ทันออกเนาะ
จ้า
น่าจะอันนั้นมั้งเนาะ
แต่เพิ่นก็มาเบิ่งเองเพิ่นก็ได้หลายอีหลียอมรับว่าเพิ่นถูกหลาย แต่ก่อนก็
ครับ
ตัวเองก็ว่าบ่เชื่อดอกเพราะว่าเขามาเรื่อยๆ
อืม
เขามาเรื่อยๆเลย
อืม
คนที่เขาถูกนะ
ผู้บางคนเพิ่นก็เบิ่งในคลิปเพิ่นก็
จ้ะ
อธิษฐานเอาในคลิปเอา
จ้ะ
เนาะ
จ้ะ
เออ เพิ่นผู้อยู่ทางไกลอะนะ
อืม
อยู่ทางไกลอธิษฐานเอาในคลิปก็สัมฤทธิ์ผลเนาะ
จ้ะ
ก็สัมฤทธิ์ผลครับ
ค่ะเนาะ
จ้ะ
อย่างเช่นหลายๆหม้องเนาะที่อิหยังเกาะสกลนครเนาะมื้อนั้นเนาะสกลนคร
จ้ะ จ้ะ
แม่น
แล้วก็บึงกาฬ
จ้ะ จ้ะเขา
บึงกาฬแหละล่าสุด
เพิ่นบอกว่าอธิษฐานว่าขอ
จ้ะ
ล่าสุดบึงกาฬ
ให้ค้าขายดีๆ
จ้ะ
เพิ่นก็ค้าขายดี
จ้ะขายดี
เออ
แต่ลูกสาวก็ขายดีตอนนี้เขาให้ขึ้นเป็นผู้จัดการแล้ว
นั่น
นี่เชื่อบ่เชื่อลูกสาว
เป็นผู้จัดการ
คันบ่เชื่อก็
เพิ่น
แล้ว
เกิดขึ้นจริงๆเห็นเนาะ
จ้ะแต่พ้อในตัวเจ้าของ
มาอธิษฐานเลยนะ
เกื
คือ
อบสิได้เดือนหนึ่งแล้วเดะนี่เนาะ
ที่ปกติ
ค่ะ
อา
เขาสิให้ขึ้นสิ้นเดือนนี่ได้แต่เขาให้ขึ้นก่อนแล้ว
บ่ให้ก่อนเลย
ให้ขึ้นเลย
จ้ะให้ก่อนแล้วก็ดีใจหลาย
อืม อันนี้คือลูกสาวเพิ่นเด้อพี่น้อง
จ้ะลูกสาวจ้ะ
ลูกสาวเพิ่นเลยบอกโอ
ลูกสาว้เองเลย
ลูกสาว
เจ้าของเรือนนี่เลย
เพิ่นเอง
เจ้าของเรือนนี่
ลูกสาวแม่สำริดนะคะ
อืม
นี่เพิ่นเฮ็ดลูกสาวเพิ่นมาเฮ็ดเรือนไว้แต่บ่ทันมาอยู่เพิ่น
จ้ะ จ้ะ ถ้ามันอยู่
ทำงานอยู่
เป็นผู้จัดการแล้ว
เป็นแม่น
จ้ะเป็นผู้จัดการ
เลือกตำแหน่งแล้ว
เลื่อน
เลื่อน
ตอนนี้
ตำแหน่งแล้ว
ตำแหน่งแล้วตอนนี้ก็ดีใจหลาย
พอแต่งัวออกลูกเป็นออกลูกมาปึ๊บออกลูกมาปึ๊บเพิ่นอธิษฐานเลยขายของแบบคนนี่จนได้พักไว้ล่ะคนหลั่งเข้าในร้านนะ
จ้ะ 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 จ้ะ
หลั่งเข้าแบบจน
ก็ดี
ขายบ่ทัน
แบบบ่ได้ขาด
ของเพิ่นอ
ขายบ่ทัน
สายเออ
ยู่จ้ะ
ขายบ่ทันเลย
ก็พ้อในตัวเจ้าของแหละเนาะคันว่าอัน ขายนี่คือ
เรื่องค้าขายนี่เพิ่นสัมฤทธิ์ผลอีหลี
จั่งซี้นะจ้ะ จ้ะ
ครับ
ตอนนี้เพิ่นก็ได้ขึ้นขั้นแล้วแหละก็ดีใจนำลูกอยู่
ครับ
ดีใจนำเพิ่นที่ช่วยเราไปจั่งซี้
ครับ
แม่นค่ะ
จ้ะ
พญาช้างกับพญาโคเพิ่นช่วย
แต่ก่อนเราก็ บ่ทันอันนี้เนาะแต่พ้อในตัวเองก็คือว่าเออเพิ่นอย่างน้อยก็ดีแหละที่เขาช่วยในการงานของลูกได้
คนทอง
จ้ะ
ขึ้นมาจ้ะก็ดี
ครับ ช่วยแต่ทุกด้านแหละเนาะคันเราขอ
ช่วยทุกอย่างเลยจ้ะนั่นแหละ
ก็ให้มาขอเจ้าของเด้อครับพี่น้อง
หรือมื้อนี้นี่สิช่วยให้ YouTube ขึ้นดังปังๆก็ได้เด้อ
ขอแล้วจ้ะขอแล้วจ้ะ
ขอแล้วบ่
นะ
ขอแล้วค่ะขอการงานให้สำเร็จ
อ๋อ
จ้ะ
หน้าที่การงาน
จ้ะ
เออๆ
เออ
ไอยราก็ขอแล้วเรียบร้อย
ๆครับ อายาลาขอแล้ว
ค่ะ
ผู้ลางแน่เขาก็ขอว่าให้ขายของอัน
ทางช่อง ผมก็ไปขอก็แล้วคือกัน
คนอยู่นี่บ้านน้ำขุ่นนี่ให้ขายผ้าถุงได้ถุงปุ๋ยหนึ่งก็ได้เพิ่นก็มาเลยทันทีเลย
อืม
ผ้าถุงถุงปุ๋ยหนึ่ง
ผ้าถุงขายให้ขายออกถุงปุ๋ยหนึ่ง
อืม
เออเพิ่นขายได้เพิ่นก็มาแล่น
ล่าสุดบ้านดงขวาว
บ่แม่น
มาเลย
บ่
น้อยๆเนาะ
บ้านดงขวาวก็ถูกหวยแม่นบ่ผัวเมียเพิ่นนั่น
ถูก
อ๋อ
จ้ะ
มาขอกันบ่
มาขอ
ขอ
เพิ่นมาขอ
ต้องมาขอด้วยตัวเองเดะ
มาขอนำเจ้าของ
ต้องมาขอด้วยตัวเอง
จ้าขอด้วยตัวเอง
เพิ่นให้ด้วยตัวเองเลย
จ้าเพิ่นให้ด้วยตัวเอง
บ่ฝากคนอื่นมา
จ้า
ก็
มาด้วยตัวเองแหละจ้า
ก็ได้อยู่แต่ให้เพิ่นอยากให้มาด้วยตัวเอง
จ้า
อืม
คันว่าให้แม่เบิ่งให้ก็บ่แม่นดอกเนาะให้
ครับแม่น
ดวงเพิ่นแหละเพิ่นมาเบิ่งเอาเอง
แม่น แม่นครับ
จ้า
มันต้องดวงไผดวงมันนำเนาะ
โชคจ้าดวงไผดวงมันแหละ
ดวงถูกกับเพิ่น
จ้า
อืม
ให้เขามาเบิ่งเอาเองแหละ
ครับ
จ้า
อา
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณหลายๆ
จ้า
คุณแม่หลายๆจ้ะ
ครับนะครับ
จ้า
ขอบคุณแรง
ถ้าจะได้ทาดีๆ
ครับคุณผู้ชมนะครับทางที่ชมช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีอยู่นะครับก็อธิษฐานด้วยกันนะครับอธิษฐานอยากได้อะไรอยากให้ประสบผลสำเร็จในด้านไหนนะครับบ่ว่าสิเป็นด้านหน้าที่การงานด้านค้าขายนะครับก็อธิษฐานเอาเด้อตอนนี้ผมมาอยู่ที่หน้าพระยาโคขนทองแล้วก็ พญาพมทัตแล้วก็พญาช้างสามเสียนนะครับ อยู่ต่อหน้าเพิ่นแล้วอยู่ที่ตรงหลุมเพิ่นนะครับ ที่ฝังไว้ตรงนี้นะครับ ที่วัวออกลูกเป็นช้างเนาะ ก็ขอให้อธิษฐานแนวใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นขอให้ประสบผลสำเร็จนะครับ ทุกๆประการนะครับบ่ว่าสิเป็นด้านหน้าที่การงานเนาะบ่ว่าสิเป็นด้านค้าขาย หรือว่าสิเป็นการสอบครูสอบขั้นสอบทหารสอบตำรวจ ก็ขอให้ติดดังความมุ่งมา่ปรารถนานะครับ คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทองนะครับร่ำรวยร่ำรวยเป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีนะครับให้เงินทองไหลเข้ามาเทเข้ามาอย่าเจ็บอย่าจน อย่ามีหนี้มีสินปราศจากหนี้สินเด้อ เนาะครับเนาะขอให้ร่ำรวยร่ำรวยสาธุสาธุสาธุเด้อสาธุสาธุ